วินิตย์ ปิยะเมธางนะครับ ปัจจุบันก็เป็นกรรมการผู้จัดการ บริษัทไมโครลิสซิ่งจำกัดมหาชน นะฮะธุรกิจของเราก็คือให้บริการสินเชื่อรถบรรทุกมือสอง นะครับเฉพาะรถบรรทุกมือสองอย่างเดียวครับสัดส่วนรายได้ของเราก็ เรามีบริการอยู่ 3 ประเภทด้วยกันนะครับก็เป็นสินเชื่อเช่าซื้อปกติทั่วไป นะครับแล้วก็ประการที่ 2 ก็จะเป็นสินเชื่อเพิ่มสภาพคล่อง นะอันที่ 3 ก็จะเป็นสินเชื่อปิดจัดใหม่หรือว่าเราเรียกว่า refinance นะครับ ส่วนใหญ่ๆเลยกลุ่มใหญ่เลยก็คือสินเชื่อปกตินะเพื่อขยายธุรกิจเริ่มต้นธุรกิจก็ประมาณ 95% นะครับนอกนั้นก็จะกระจายอยู่ในสินเชื่อเพิ่มสภาพคล่องสินเชื่อปิดจัดใหม่ ในเรื่องสัดส่วนรายได้เนี่ยนะครับปกติแล้วรถบรรทุกมือสองเนี่ย ก็มีความแข็งแกร่งเนื่องจากว่า เป็นการนำไป ประกอบอาชีพโดยตรงไม่ใช่รถที่ไปขับเล่นนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่นะฮะที่มีวิกฤตเข้ามาอย่างเช่นในขณะนี้มีวิกฤตโควิดเข้ามา แต่ ประชาชนก็ต้องกินต้องใช้ นะฮะได้รับผลกระทบไหมครับก็ได้รับนิดหน่อยแต่ว่าในส่วนของ การประกอบอาชีพของผู้นำรถบรรทุกไปใช้เนี่ย ก็นิดหน่อยไม่มากนะฮะบางส่วนนี่อย่างเช่นเราแบ่ง segmentation ของ ผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยอยู่หลายกลุ่มเหมือนกันนะซึ่งเราก็ปล่อยทั้ง คนที่นำไปประกอบอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของขนส่งสินค้าทั่วไปทั้งของกินของใช้ส่วนหนึ่ง นะครับซึ่งอันนี้จะเป็นกลุ่มใหญ่เลยประมาณ 60% นะฮะอีกส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นพวกขนส่งวัสดุก่อสร้าง นะฮะประมาณเกือบ 20% นะครับแล้วก็ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นขนส่งพวกสินค้าเกษตร นะครับก็ประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ นอกเหนือจากนั้นก็เล็กๆน้อยๆที่เราเห็นอยู่นะฮะ ก็โดยทั่วไปแล้วเราก็กระจาย นะครับผู้นำรถ บรรทุกไปใช้เนี่ยซึ่งใช้บริการสินเชื่อกับบริษัทเนี่ย ก็จะมีอาชีพหลากหลายครับอันนี้คือเราก็ป้องกันความเสี่ยงกระจายความเสี่ยงไปครับในกลยุทธ์ของเราเนี่ยนะครับเราก็มีการวิเคราะห์นะครับวิเคราะห์ข้อมูลความต้องการนะฮะ หลายอย่างนะเราดูทั้งที่ตั้งของภูมิศาสตร์ของแต่ละ section ของสาขาต่างๆซึ่งเรามี 12 สาขาเนี่ยกระจายอยู่ทั่วประเทศนะครับในทั่วประเทศเนี่ย บางแห่งเนี่ยเขาจะเน้นหนักไปเรื่องของพวกวัสดุก่อสร้าง นะครับบางแห่งก็เป็นเรื่องของกินของใช้อย่างภาคกลางเนี่ยมันมีส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกโลจิสติกของกินของใช้แล้วก็อย่างโซน อย่างโซนใกล้ๆกรุงเทพเนี่ยเราก็จะเห็นว่าการก่อสร้างมันจะมาหนักที่กรุงเทพนะครับ รถไฟเสียสายสีต่างๆนะครับรวมทั้งภาคตะวันออก จะมีโครงการใหญ่ๆตั้งแต่ Eastern Seaboard มา แล้วก็มีโครงการ EEC นะฮะ ที่มารองรับต่อเนื่องมา 40 กว่าปีเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในส่วนของภาคกลางภาคตะวันออกเนี่ย โครงการต่างๆมันเยอะมากนะฮะอาชีพก็หลากหลายนะครับอันนี้เราก็ต้องดูนะครับสาขาที่อยู่ในบริเวณนี้นะครับก็ต้อง เราก็ต้องเน้นหนักไปเรื่องของรถที่ขนส่งสินค้าพวกอุปโภคบริโภคนะฮะขนส่งพวกอะไรวัสดุก่อสร้างจะเน้นหนักพวกนี้หน่อยส่วนทางด้านอีสานเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกพืชผลการเกษตร นะครับทางเหนือก็เช่นเดียวกันนะฮะทางใต้ก็เช่นเดียวกันก็แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันเพราะนั้นเนี่ย การที่จะปล่อยสินเชื่อกับกลุ่มต่างๆเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่ตั้งของสาขาซึ่งเขาจะต้องรู้ว่าลักษณะการประกอบอาชีพของประชาชนที่มาขอบริการสินเชื่อจากเราเนี่ย มีความเข้มแข็งแค่ไหนนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างนะฮะต้องดูว่าฤดูกาลการผลิตด้วยนะฮะของ อย่างเช่นช่วงนี้นะฮะซีซั่น 3 Q3 Q4 เนี่ย พืชผลเกษตรจะออกแล้วนะครับรถจะขายดีนะฮะรถพวกบรรทุกพืชผลเกษตรนะครับบางแห่งเนี่ย อาจจะมีพวกน้ำนะฮะน้ำหลากน้ำท่วมนะฤดูฝนไอ้แบบนี้เรื่องของการก่อสร้างก็จะกระทบหน่อยเพราะมันก่อสร้างไม่ได้ขนดินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับพืชผลเกษตรยังไม่ออกนะครับไอ้นี้มันขึ้นอยู่กับหลากหลายมากครับซึ่งอันนี้จำเป็นมากที่ทางสาขาแต่ละแห่งเนี่ยเขาต้องเข้าใจนะเราก็ให้เขาเก็บข้อมูลพวกนี้นะครับแล้วมาประมวลมาวิเคราะห์ให้ดีว่าเราจะปล่อยกับกลุ่มไหนอย่างไรนะครับเพื่อดูความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นด้วยครับก็เริ่มตั้งแต่เรื่องของการคัดเลือกลูกค้าเข้ามาเลยนะลูกค้าที่มาขอบริการสินเชื่อจากเราเนี่ย เรามีการคัดกรองอย่างดีเลยฮะมีทั้งเช็คประวัติเครดิตบูโรติด NCB หรือไม่นะครับแล้วก็ดูประวัติการล้มละลายไหมนะครับรวมทั้งดูในเรื่องของ credit scoring ก็เหมือนกับสถาบันการเงินทั่วไปที่เขา เอาตัวพวกนี้มาคิดนะฮะ 5C นะฮะแล้วก็เอาทั้งหมดเนี่ยมารวมกัน นะครับรวมกันดูว่า คะแนน credit scoring เนี่ยเขาผ่านไหมปกติเราก็ประมาณ 65 ขึ้นไปนะเราก็ดูว่าเขามีความสามารถในการที่จะ ปล่อยสินเชื่อได้สักเท่าไหร่แล้วก็มีกำลังที่จะส่งเท่าไหร่นะฮะก็มาดูเรื่องของTDSR ด้วยนะครับมาดูเรื่องของภาระหนี้ต่อรายได้ว่าลูกค้ามีรายได้ขนาดนี้ผ่อนแล้วเหลือเท่าไหร่นะครับแล้วก็รายได้ในอนาคตเนี่ยพอเหลือที่จะนำมาผ่อนหรือไม่นะครับดูหลายเรื่องมากครับเพื่อป้องกันความเสี่ยงเลยดอกเบี้ยของเราเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่ 8% จนกระทั่งไปถึง 15% นะครับ ดอกเบี้ยก็แล้วแต่ว่ารถนะฮะรถถ้าหากว่า อายุน้อยนะอายุน้อยในความเสี่ยงน้อย ดอกเบี้ยก็ถูกหน่อยนะครับเหมือนรถใหม่ๆนะรถใหม่ๆก็ดอกเบี้ยถูกฮะ 3% 4% แต่ว่าถ้าหากว่ารถที่มันอายุมากหน่อยเนี่ยความเสี่ยงจะมาก เนื่องจากว่าความด้อยค่าของมันนะครับความเสื่อมโทรมของมันก็เร็วนะฮะอันนี้เพราะนั้นถ้ามันมีความเสี่ยงเยอะเราอาจจะดอกเบี้ยสูงหน่อยนะไปเพื่อไปลดความเสี่ยงตรงนั้น NPL ณวันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะฮะ 2.7 ครับ <laughs> ณวันนี้นะครับ NPL นี่เราก็พยายามปรับลงมาเรื่อยๆนะฮะจากที่เมื่อก่อนเนี้ย นะฮะเมื่อก่อนนี้ก็ค่อนข้างจะเยอะนะค่อนข้างเยอะแล้วก็ปรับมาจาก 10 กว่ามาเหลือ 5 มาเหลือ 4 มาเหลือจนกระทั่งณ Q2 เนี่ย 2.7 แล้ว นะครับเพิ่มขึ้นดีดีมากเลยครับ เพราะว่า gross margin ของเราเนี่ยเรื่องของ net หรือ net profit margin ก็เหมือนกันนะครับ เราโตไปถึง 34% นะครับ 34% อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ จำนวนพอร์ตสินเชื่อด้วยนะเราก็พยายามคุมพอร์ตของเราเนี่ยให้มันแบบโตสม่ำเสมอนะครับพอร์ตสินเชื่อในปัจจุบันเรามีอยู่ประมาณ 2,000 กว่า นะประมาณ 2,140 แล้วเราก็คิดว่าเมื่อสิ้นปีนี้นะฮะสิ้นปี 63 เนี่ยพอร์ตสินเชื่อเราจะไปแตะที่ 2,500 ประมาณ 2,500 นะครับซึ่งรายได้หรือกำไรเนี่ยมันก็จะแปรผันตรงกับพอร์ตสินเชื่อ นะครับแล้วก็ในปีหน้านะฮะเราก็คิดว่า เราจะพยายาม ปล่อยสินเชื่อเนี่ยเพื่อให้พอร์ตเราไปแตะประมาณ 4,000 แล้วก็ในปี 65 เนี่ยพยายามจะให้พอร์ตสินเชื่อเราไปแตะที่ 5,000 ให้ได้ นะครับเพราะว่าไอ้เรื่องของกำไรมันก็จะขึ้นอยู่กับพอร์ต สินเชื่อโดยตรงในอนาคตเนี่ยเอาระยะใกล้ๆก่อนเลยก็แล้วกันนะฮะระยะใกล้ๆที่เรียนแล้วว่าในระยะ 2 ปีเนี่ยเราจะพยายามทำให้พอร์ตซึ่งในปัจจุบันเรามีอยู่ 2,140 นะครับโตไปถึง 65 เนี่ยประมาณ 2,500 นะครับถึง 5,000 นะโทษทีฮะถึง 5,000 นะครับซึ่งในอนาคตเนี่ยเราก็คงต้องดูสถานการณ์ดูสภาพการนะฮะแต่ผมก็คิดว่า เราจะพยายามคุมให้พอร์ตของเราเนี่ย โตเฉลี่ยไม่น้อยกว่าปีละ 30% นะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราก็โตประมาณนี้นะฮะอย่างปี 62 มา6 62 สิ้น 62 จาก 62 กับ 61 ถ้าเทียบกันแล้วเราโตมา 35% 35% นะครับ Net Profit Margin เราเนี่ยเราโตไปได้ประมาณ 40 กว่านะครับซึ่งถือว่า สูงที่สุดในกลุ่มที่ใกล้เคียงกัน นะครับ ODE เรา <laughs> ตอนนี้ยังต่ำครับ <laughs> ยังต่ำฮะก็ประมาณ 1 กว่าๆเองนะครับแล้วเรายังมีโอกาสที่จะ ระดมทุนได้อีกเยอะนะฮะเราเนี่ยเวลาเราที่เราเข้าตลาดทุนเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะ leverage ตลาดทุนนะฮะอยู่ในตลาดเนี่ยได้เยอะ แน่นอนครับเราต้องไปขยายธุรกิจแน่นอน เพราะว่าเราก็ยังถือว่าเป็นน้องใหม่ที่ยังก็ถือว่าไม่ใหญ่มากนะยังเล็กอยู่นะครับอันแรกเลยก็คือขยายธุรกิจ ประเด็นที่ 2 ก็คือ ส่วนหนึ่งก็คือเราอาจจะมาชำระ หนี้ของสถาบันการเงิน ซึ่งดอกเบี้ยมันจะสูงนะฮะเราก็ไปลด cost ลง นะฮะไปลด cost ลง การลด cost ลงก็จะทำให้รายได้เรามากขึ้นกำไรสูงขึ้นด้วย นะครับ net profit growth ของเราเนี่ยเราสูงสูงสูงที่สุดในกลุ่มแล้วนะฮะรวมทั้งค่า NIM ของเราก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีมากทีเดียวถ้าเทียบกับกลุ่มเดียวกัน นะครับถ้าเทียบกับกลุ่มเดียวกันเนี่ยนะก็ถือว่าโอเคแล้วผลประกอบการเราเนี่ยใช้ได้แล้วนะครับอันนั้นก็มันสะท้อนให้เห็นถึงประสิทธิภาพในการทำงานเป็นทีมของเรานะครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ย บริษัท ไมโครลิสซิ่ง เนี่ยเราสิ่งที่เราทำมาตลอดเวลาเนี่ยก็คือในเรื่องของ Service ในเรื่องของ Service เราต้องการให้เป็น Service Excellence เลย นะทำอย่างไรถึงจะให้ลูกค้าก็พึงพอใจที่เรามากที่สุดนะครับแล้วก็ในส่วนของการทำลูกค้าสัมพันธ์ นะฮะการทำ Customer Relationship Management นะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ใช้เครื่องมือที่เป็น position ของบริษัทเราในเรื่อง 2 ประเด็นเนี่ยนะฮะซึ่งก็ทำให้บริษัทเราเนี่ย สร้างความพึงพอใจ ซึ่งอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่บริษัทอยากจะ ส่งมอบสิ่งที่มีคุณค่าให้กับลูกค้าอยู่แล้วนะในเรื่องของบริการ อย่างเรื่องของการโอนรถอะไรพวกนี้เราก็เปิดบริการให้โอนลูกค้ามานะฮะมาขอสินเชื่อจากเราเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราโอนอะไรให้เสร็จเรียบร้อย ก็ลูกค้าบางคนก็ชอบนะหลายคนก็ชอบมาก เพราะว่า ไม่อยากไปทำเองนะไปขนส่งไปอะไรเงี้ยนะฮะบางท่านก็ไม่มีเวลา นะครับ แล้วก็อาจจะยุ่งยากหน่อยนะฮะก็มี service หลายอย่าง อนุมัติเร็วนะฮะเราอนุมัติเร็ว นะครับ อนุมัติเร็วบริการดีประทับใจครับ